ความสุขคือรากฐานที่แท้จริงของชีวิต ความสุขทำให้เราทุกคนมีพลังชีวิตที่จะดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง และมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราควรจะทำอะไร ไม่ควรจะทำอะไร ในพจนานุกรมส่วนใหญ่อธิบายไว้ว่า ความสุขคือ ความสมหวัง ความสมปรารถนา ความได้ดั่งใจหมาย การบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ ความสุขทำให้เราเกิดกำลังใจ มีความปลื้มปิติที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหวัง จากผลการวิจัย เจ็ดสิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คนเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อ พวกเขาได้อยู่ท่ามกลางมิตรภาพที่ดีงาม เอื้ออาทรต่อกัน พึ่งพากันได้ในยามทุกข์ยาก เราสามารถซื้อความสุขได้หรือไม่ ไม่เสมอไป มีบางอย่างเงินก็ไม่สามารถซื้อได้ เช่น ความรัก ความดี หรือความสุขก็ตาม ทำอย่างไรเราจึงมีชีวิตที่มีความสุข หนึ่ง เข้าใจตัวเองให้ดี รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ทำอะไรได้บ้าง สอง รู้ศักยภาพของตัวเอง ว่าจะพัฒนาไปได้อย่างไร ให้ดีขึ้น และดีขึ้นเรื่อยๆ สาม เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจคน รู้ว่าโลกนี้ก็มีทั้งดีและร้าย ทั้งบวกและลบ และ สี่ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ชีวิตต้องการบรรลุถึงความฝันอะไรบ้าง ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง ชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก เราควรใช้เวลาให้มีค่าที่สุดในการอยู่กับคนที่เรารัก ดังนั้นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับความสุข จึงเป็นหัวข้อสำคัญที่เราทุกคนควรค้นหาความหมายให้พบ เพื่อที่จะได้สร้างเป้าหมายที่นำไปสู่ความสุขอย่างแท้จริง ความสุขคือรากฐานที่มั่นคงของชีวิต